ก็วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักนะครับในเรื่องของอาการที่เราได้ยินลองโควิดลองโควิดเอาแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องของลองโควิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างไรบ้างแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ทิศทางแนวโน้มของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในในโควิด สิบเก้า นะครับ ในภาพรวมของระดับประเทศ และก็ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ สถานการณ์ของช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมานี้เปรียบเทียบกับ สิบสี่ วันก่อนหน้าโน้นนะครับ เราจะเปรียบเทียบกันช่วง สิบสี่ วัน
ครับ
เราจะมีผู้ป่วยรายใหม่ลดลงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็ก็คือดังนั้นแนวโน้มการ
อืม
การ การจัดการ โดยเฉพาะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับ
ครับ
ได้มีการใช้หาให้พบจบให้เร็ว
อืม
ดังนั้นนะครับ การตรวจด้วย เอ ที เค และก็การตรวจต่างๆของเราจึงมากนะครับ จึงมีการครอบคลุมนะครับ แต่พอหาให้พบเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการควบคุมโรคนะครับ คนทุกคนพอรู้ว่าเราเป็น หรือว่าคนเสี่ยงก็จะมีการควบคุมโรคยกระดับขึ้นมา ทำให้สุราษฎร์ธานีเรามีแนวโน้มของผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่องอย่างเห็นได้ชัดครับ